ตู้เย็น AI ที่ช่วยวางแผนมื้ออาหาร คุณสมบัติผลิตภัณฑ์นะคะ 1. ตรวจสอบวัตถุดิบที่มีอยู่ มีการสแกนบาร์โค้ดหรือใช้กล้อง AI ตรวจสอบอาหารที่เหลืออยู่ 2. ช่วยวางแผนสำหรับมื้ออาหารล่วงหน้า 3. แนะนำสูตรอาหารเพื่อสุขภาพ วิเคราะห์แคลอรี่และสารอาหาร 4. ช่วยบริหารวัตถุดิบให้คุ้มค่า เตือนวัตถุดิบที่ใกล้หมดอายุ กลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มคนรุ่นใหม่และวัยทำงาน กลุ่มคนต้องการเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดเวลา กลุ่มคนสนใจการกินอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ไม่ค่อยมีเวลาวางแผน ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ในตลาด ตู้เย็นที่ทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยเชฟ ช่วยจัดการวัตถุดิบและแนะนำเมนูอัจฉริยะ มีการใช้ AI วิเคราะห์อาหารในตู้เย็นและวางแผนมื้ออาหารโดยอัตโนมัติ ลดปริมาณอาหารเหลือทิ้งด้วยระบบแจ้งเตือน เปรียบเทียบคู่แข่งตู้เย็น AI ใช้ AI วิเคราะห์จริงเพื่อแนะนำเมนู ตรวจสอบอาหารในตู้เย็นอัตโนมัติ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ตู้เย็นทั่วไปต้องคิดค้นหาสูตรเอง ราคาจับต้องได้